สวัสดีครับนะครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับ แม่อินขนมครกชาววังนะครับ สวัสดีคนที่ติดตามทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาชมทุกท่านนะครับ สวัสดีลูกศิษย์ด้วยนะลูกศิษย์ออนไลน์ลูกศิษย์หน้าร้านนะครับ มาชมกันนะครับ วันนี้มีอะไรมานำเสนอนะครับ นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นเซตนะครับ เรียกว่าเซตละกันนะ เซตหรือว่าชุดนะครับ เป็นชุดทำขนมครกของแม่อินนะครับ เป็นชุดที่ทำขึ้นมาเป็นชุดแรกเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้แบบครบชุดนะ ไม่ต้องไป ซื้อไปอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ หาของนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วนะครับ แต่ก่อนก็เราไม่ได้ทำนะครับ มีคน request เข้ามาเยอะเลยนะครับ บอกว่าให้แบบว่าจัดชุดให้หน่อยนะครับ นี่จัดให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าในชุดมันมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ให้ชื่อชุดก่อนนะ ชุดนี้เป็น ชื่อชุดว่าชุดสร้างตัวนะครับ ชุดสร้างตัวนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ ให้ดูนะ ครับ มีอะไรบ้างนะครับ นี่เหมือนที่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เป็นป้ายนะครับ ขนมครกนะครับนี่นะครับ ป้ายตัวนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ใครที่อยากใช้ชื่อแบรนด์ของตัวเองนะครับ เปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนเบอร์โทรได้นะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ แม่ทองดีขนมครกชาววังนะครับ แม่นุ่นขนมครกชาววังก็ว่าไปนะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะเนี่ยเราเป็นทำแบบเป็น 2 in 1 เลยนะครับ สามารถวางเตาได้ด้วยนะครับ สามารถวางถาดได้ด้วยในโต๊ะเดียวไม่ต้องแยกกันนะครับ เดิมทีเนี่ยถ้าใครสังเกตดีๆเวลาเราไปขายเนี่ยนะมันจะมีโต๊ะต้องโต๊ะวางเตาด้วยตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็โต๊ะวางข้างหน้าตัวหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับใครที่อยากได้ชุดเป็นแบบชุดเคลื่อนที่เร็วนะ แบบว่าไปแบบสะดวกนะ ขนาดของโต๊ะก็เนี่ยครับ สามารถใส่กล่องนี้ได้นะครับ อันนี้ก็กล่องของมันนะครับ สามารถวางเตาได้2ตัวนะครับ ถ้าขายดีนะครับ อยากเพิ่มเตาก็สามารถวางด้านหลังต่อได้นะครับ พื้นที่ก็จะเหลือน้อยลงนะ แต่ว่าชุดที่ผมให้ไปเนี่ยเป็นชุดสร้างตัวก็คือแบบว่าใช้ชุดนี้แหละในการสร้างตัวก่อนนะครับ ถ้ามีตังก็ มีกำไรจากการขายก็ค่อยซื้อเตาเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้เตาตัวเดียวเนี่ยนะครับ มันมีพื้นที่เหลือตรงนี้นะครับ สามารถวางไส้ สามารถวางกล่องอะไรต่างๆ ได้เวลาเราพับกล่องนะครับ แล้วก็ ข้างหน้านี้นะครับ ถ้ามันไม่พออยากจะเพิ่มไส้ต่างๆนะครับ อยากจะเพิ่มเป็นฝอยทองข้าวโพดเป็นมะพร้าวอ่อนอะไรเงี้ยเราก็สามารถวางถาดเพิ่มเติมตรงนี้ได้ แต่ผมจะให้ไปแค่2ถาดก่อนนะครับ เริ่มก่อน 2ถาดก็สามารถวางได้4ไส้นะครับ เนี่ยเป็นไส้มาตรฐานเลยนะครับ ไส้ที่เป็น original เลยนะครับ ก็จะมีต้นหอมข้าวโพด ฟักทองเผือกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เห็นอยู่เนี้ยคือได้หมดเลยนะครับ ผมให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกกาน้ำแบบนี้นะครับ กาน้ำ2ใบนะครับ มีช้อนให้เอาไว้คนนะครับ เวลาเรา จะตักแป้งใส่กาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คนแป้งนะครับ มีมีดนะครับ มีกรรไกรมีที่ขูดไส้ให้ด้วยเห็นไหมนะครับ จัดมาให้เรียบร้อย แบบนี้ใช้ขูดดีมากเลยนะครับ จะไม่เป็นท่อนมันจะเป็นเส้นสวยๆนะครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับ แล้วก็จะมีที่ตีแป้งนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ตักเขาเรียกว่าที่งัดนะครับ ก็จะมีกล่องนะครับ ให้ด้วยมีถุงนะครับ เป็นเซตให้นะครับใช้แพ็กเกจแบบของแม่อินเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ <laughs> ขอปิดไว้นะครับ เป็นแป้งนะครับ2ตัวนี้นะครับ ปิดไว้นะครับ แล้วก็จะมี น้ำตาลนะครับ อันนี้คือไปถึงเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ในการตีแป้งได้เลยนะครับ มีสูตรอยู่ในสมุดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ นี่สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ อาจจะหาแค่ถ้วยใส่ไส้นิดนึงนะครับ ฝั่งหลังนะครับ ถ้วยใส่ไส้นะครับ อาจจะมีหม้อต้มกะทิ แล้วก็จะมีถัง อันที่มันใหญ่ๆที่ผมไม่สามารถจะส่งได้ครับ แต่มันก็หาได้ง่ายนะครับ ถังก็หาซื้อเอาตามแถวบ้านก็ได้นะครับ แต่ที่ผมให้ไปเนี่ยแทบจะครบแล้วนะครับ เนี่ยโต๊ะตัวหนึ่งก็สามารถตั้งได้ความกว้างของโต๊ะอยู่ที่ 1.80 เมตรนะครับ เป็นขนาดมาตรฐานของล็อกตลาดทั่วๆไปเลยนะครับ ส่วนมากเขาจะให้ประมาณ 1.80 เมตร 2 เมตรประมาณนี้ครับ วางได้พอดีเลยนะครับ ป้ายผมก็จะทำข้างบนให้ เพราะว่าข้างบนเนี่ยมองแล้วมันสะดุดตากว่านะครับ เห็นไหม นะครับ สวยงามเลยนะครับ สีแดงนะครับ เน้นสีแดงนะครับ จะช่วยให้ ผู้ ซื้อสินค้าเกิดความรู้สึกแบบอยากซื้อของเรามากขึ้นนะ จาก ที่เคยอ่านหนังสือมานะครับ มันช่วยให้แบบว่ากระตุ้นการ อยากทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ เราก็ใช้สีแดงตัดกับสีเหลืองนิดนึงนะครับ นะครับ ใครอยากได้เซตนี้นะครับ ถามราคามาได้ใน inbox ผมยังไม่กล้าบอกราคา เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้คิดราคานะครับ เพิ่งจะทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ เพิ่งจะเตรียมของเสร็จนะครับ แล้วก็มีเตาเหลือด้วยนะครับ ใครที่อยากได้เซตนี้นะครับ สามารถ inbox มาถามราคาได้ แต่รับรองว่าไม่แพงแน่นอนนะครับ ได้ทั้งสูตรนะครับ ได้ทั้งชุดเตา แล้วก็ได้ทั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แต่ว่าเวลาส่งเนี่ยนะครับ คนที่รับเนี่ยนะครับ จะได้ทั้งหมด3กล่องนะ กล่องแรกคือจะเป็นชุดเตากล่องหนึ่ง กล่องที่2ก็จะเป็นตัวโต๊ะสีแดงนะครับ ส่วนอุปกรณ์จิปาถะเนี่ยพวกนี้นะครับ ผมจะใส่อีกกล่องหนึ่งนะเท่ากับว่าลูกศิษย์จะได้ทั้งหมด3กล่องนะครับ ในการที่สั่งชุดนี้นะครับ โอเค หวังว่ามันคงจะตอบโจทย์ให้ใครได้บางคนนะครับ ใครที่แบบว่า เอ๊ะไม่อยากซื้อเองอาจารย์ช่วยซื้อให้หน่อย แล้วก็ออกแบบให้หน่อยนะครับ อย่างเงี้ย ผมก็จะทำให้แบบนี้นะครับ เผื่อว่าใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวเซตนี้ผมก็จะเอาไปขายที่ร้านเลยนะครับ เอาไปลองใช้ดูนะครับ แต่ถ้าใครที่สั่งมาก็อาจจะต้องรอหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนชื่อร้านด้วยเนี่ย ผมก็ต้องทำป้ายให้ใหม่นะครับ อาจจะต้องมีการระยะเวลาในการแพ็คของนานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันหลายอย่างนะครับเนี่ย ทำป้ายไส้ด้วยนะครับ ของทุกอย่างเนี่ยส่วนมากเราจะทำเองหมดเลยนะครับ เนี่ยป้ายไส้เราก็ทำเองนะครับ ชุดแป้งชุดที่เราเอาไปเนี่ยก็สามารถเริ่มต้นทำได้เลย ฝึกทำที่บ้านได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ใครที่สนใจชุดนี้นะครับ inbox มาถามนะครับ inbox มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นะ เพราะว่าหลังๆมาคนถามมาเยอะเลยนะครับ อาจารย์ไม่ทำเป็นแบบเซตเลยล่ะ ให้แบบว่าลูกศิษย์ไม่ต้องไปซื้อเองอะไรเงี้ยครับจัดให้เลย จริงๆเราก็มองว่าของพวกนี้มันหาทั่วไปได้นะครับ อย่างพวกนี้นะครับมันหาซื้อทั่วไปได้ แต่ว่าใครบางลูกศิษย์บางคนก็ไม่สะดวกจริงๆนะครับ คือเขาไม่มีเวลาไปซื้อจริงๆครับ ตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับสำหรับใครที่หาซื้อเองได้ก็ เรียนสูตรกับผมก็ได้นะครับแล้วก็ไปหาซื้อของเองนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อีกทางเลือกหนึ่งนะ ผมทำมาสำหรับเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ ไม่มีเวลาไปซื้อ หรือว่าอยากจะซื้อแบบที่เดียวจบๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ เรียนสูตรขนมครกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าเรียนจริงหน้าร้านนะครับ จะเป็นแบบครบชุด หรือว่าจะเป็นแบบซื้อแต่เตาเรียนอย่างเดียวอะไรได้หมดเลยนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผ่านทางเพจแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ ยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ลงทุนน้อยขายง่ายกำไรดีนะครับ สโลแกนของแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ